สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่จังหวัดปราจีนบุรี อำเภอกบินทร์บุรี อยู่บนถนน 304 แถวแถวแยกโคกอุดม หรือแยกนาดีนั่นแหละ แยกหนึ่งที่เลี้ยวไปอำเภอนาดีนะ หรือแยกโคกอุดมที่เขาเรียกกัน นี่ก็พาเข้ามา เราก็มาครั้งแรกเหมือนกันละในที่ตลาดโคกอุดมนี่ รู้สึกว่าโอ้โห บ้านเมืองเขาเจริญรุ่งเรืองไปไกลมาก ตลาดใหญ่โต เหมือนเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลย ตลาดโคกอุดมนี่ มันอยู่ไม่ไกลจากแยกกบินเท่าไหร่นะ แต่เราก็ไม่แน่ใจหรอก 10 โลได้ป่ะ ไม่รู้นะ ยังสับสนอยู่อะ ผ่านบ่อยนะถนน 304 เนี่ย แต่ไม่เคยแวะเข้ามา คือวันนี้เราแวะเข้าไปที่อำเภอนาดี แล้วก็ออกมาแล้วก็ถือโอกาสถ่ายที่แถวแถวโคกอุดมด้วย นี่คือโรงเรียนจันทร์กระจ่างศึกษา เรียนเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะ ตลาดนี้เราก็มาครั้งแรก ขี่วนไปวนมานะ ตอนที่เข้ามาเนี่ย ดูแผนที่ก่อน ที่เราจะเข้าไปอำเภอนาดีนะ มองลงมามุมสูงจากแผนที่โอ้ทำไมตรงนี้แลเป็นชุมชนหนาแน่นจัง พอซูมลงมาโอ้เป็นเมืองเลยนี่แหละ ก็เลยออกมาก็ถือโอกาสแวะเลย ถนนกว้างขวางนะในนี่ อะไรนี่เขาเรียกอะไรไม่รู้นะ แต่เราก็เรียกโคกอุดมนะ ตามแยกนะ เพราะมันอยู่ตรงแยกพอดี ลึกๆไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่แถวปากทางแถวเนี้ย บริเวณเนี้ยมันเขาเรียกโคกอุดม ก็จะมีตลาดอุดมสุข แล้วก็ตลาดอะไรอื่นจำชื่อไม่ได้ ไม่ทันได้จำชื่อแล้ว แล้วก็จะมีวัดโคกอุดมอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ อยู่ฝั่งข้ามตรงข้ามกับถนน 304 นะ ทีแรกก็กะว่าจะไม่บรรยายเนี่ยบรรยายไม่ถูก รู้จะบรรยายยังไง ไม่ใช่คนพื้นที่แล้วก็ เข้ามาไปครั้งแรกก็จะงงๆอ่ะ เห็นก็เห็นว่าพร้อมกันนะ ท้องฟ้าสดใสแล้วช่วงนี้ ช่วงหน้าหนาวนี่ท้องฟ้าสดใส ถ่ายทำวันนี้เนี่ยไงเนี่ย วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่นะ16 17 18 10อะไรประมาณนี้เราจำไม่ได้แล้ว ก็คือวันนี้วันพฤหัสอะ วันพฤหัส วันที่10เท่าไหร่ไม่รู้เนาะเดือนตุลาคม2565 <laughs> ไม่ได้ทำการบ้านไม่ได้อะไรเลยไม่ได้เรื่องวันเลยเมื่อกี้กันยังหลงวันเลยนะ ตอนเช้ามานี่ตอนออกจากบ้านที่จันทบุรีนี่หนาวนะเนี่ย ใส่เสื้อกันหนาวมานะ จันทบุรีมะขาม โป่งน้ำร้อน ก็ยังหนาวอยู่ พอมาถึงแถวแถวกบินทร์บุรีเท่านั้นเนี่ย ร้อนเลย <laughs> ก่อนถึงกบินทร์บุรีสัก 4-5 โลมั้งเราถอดเสื้อเก็บ ถอดเสื้อกันหนาวเก็บ เหลือแต่เสื้อกันลมอย่างเดียว <laughs> นี่ไม่รู้แล้วเนี่ยเข้ามาเนี่ย มันคืออะไรนะ แต่เมืองใหญ่อะดูแล้วเป็นเมืองใหญ่ ถนนหนทาง เมืองที่สร้างทีหลังนี่ถนนทางก็จะฟางฝางเนาะ ต่างกับเมืองที่สร้างแต่ก่อน เป็นถนนแคบๆอันนี้เป็นเมืองใหม่ ถนนหนทางก็จะฟางฝางหน่อย แล้วก็เป็นเมืองใหญ่จริงๆแหละ โคกอุดม เราผ่านวันนี้เราเห็นได้เห็นอุตสาหกรรม304ป้ายทางเข้าแวบๆ แต่อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะ จะได้ผ่านอยู่ อันนี้ก็อีกตลาดหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นตลาดอุดมสุข ตลาดอุดมสุข อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี น่าจะอยู่ห่างจากแยกกบินทร์บุรีสัก เป็น10 กิโลเลยมั้งเนี่ย ก็ไม่ได้แน่ใจนะ ก็ประมาณเอาว่าแล้วก็ ไม่เคยเข้ามาตลาดนี้สักทีนึง แยกอุดมสุข แยกนาดีนั่นแหละ ถนน304ตลาดเขาใหญ่โตนะ จะเป็นช่วงเช้าช่วงเย็นน่าจะคึกคักอยู่นั่นน่ะ ถนนหนทางที่จอดรถกว้างขวาง น่าเข้ามาอยู่อะ แต่เราก็ไม่ได้ลงไปเดินในตลาดนะ ขี่รถโฉบไปโฉบมา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาซอยนั่นซอยนี้ ทำสไตล์ของเรา นี่แหละใช่ อันนี้แหละคืออดับ ตลาดอุดมสุข อีกตลาดนึงชื่ออะไรก็ไม่รู้ว่า เหมือนตลาดมัน น่าจะมีหลายตลาดอยู่มั้งในโซนเนี้ย รถเยอะนะ รถเยอะ ของขายก็น่าจะเยอะ ผู้คนก็น่าจะเยอะตามนะ นี่น่าจะเป็นเวลาบ่ายๆมั้งเนี่ย บ่ายเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าเราวิ่งเราก็ไม่ได้ดูเวลาเลย ขี่รถอย่างเดียวจริงๆอะ ไปกลับวันนี้ก็ขี่รถประมาณสัก500โลได้มั้ง ประมาณนั้นนะ ประมาณ500โล ได้แวะไปที่อุโมงค์ทับลานไปถ่ายกระทิงรูปปั้นด้วยนะ ก็จะลงอยู่แล้ว <laughs> มาแล้วนะ จริงๆตั้งนี้ไปอุโมงค์ทับลานก็ตั้ง20กว่าโลแล้วเนี่ย แต่ถือมาแล้วก่อนนะ มาแล้วก็ขี่มาสักหน่อยหนึ่งมาดูบรรยากาศ หน้าหนาวว่าแถวนั้นจะเป็นยังไงนะ ดูกระทิงรูปปั้น <laughs> ที่ตลาดอุดมสุข นี่แล้วก็ เรียกตลาดเรียกโคกอุดมเนาะเรียกตลาดรวมๆมาตลาดโคกอุดมกันแล้วกันเนาะ ตลาดโคกอุดมเราก็มาเป็นครั้งแรกนะ เราก็ไม่รู้จะไปไหนเป็นไปไหนนะ โคกอุดมเป็นอะไรยังไม่รู้เลยนะเป็นตำบลเหรอ หรือเปล่า อะไรเราก็ไม่รู้หรอกนะเนี่ย ไม่ทันดูรายละเอียดเลยอะ เราเห็นว่ามันเป็นชุมชนนะ เราก็แวะเข้ามา ลองเข้ามาดูโอ้โหใหญ่โตเกินคาดคิดเลย ที่ผ่านไปผ่านมาเป็นแยกนึกว่าจะไม่มีอะไรมากมายโอ้โหเข้ามาแล้วนั่นแหละ อลังการงานสร้างเลยโคกอุดมนี่ ใหญ่โต วัดที่อยู่ด้านขวาเนี่ย โบสถ์เนี่ยนะ อยู่ด้านขวามือนะ คือ ตอนนี้เราอยู่บนถนน304นะคือวิ่งไปทางกบิน วัดอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ เพิ่งรู้ว่าวัดเนี่ยชื่อวัดโคกอุดม ดูในแผนที่นะ แต่ชื่อวัดเราไม่เคยสังเกต โดยตาเปล่าเราไม่เคยสังเกตนะ เรามาดูในแผนที่ มันคือวัดโคกอุดมนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านอะไรประมาณนั้นนะ คือโซนนี้ทั้งหมดเขาเรียกโคกอุดม โบสถ์หลังใหญ่หลังโต สูงนะ แล้วผ่านไปมาแล้วก็สังเกตทำไมโบสถ์ที่นี่สูงยัง สูงมากเลย ถึงจะรู้วันนี้นี่เองว่าคือชื่อ วัดโคกอุดม ถ้าผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับ ยังไม่เห็นชื่อวัดด้วยตาเปล่าอะก็ดูในแผนที่ ถ้าผิดพลาดก็ฮาแล้ว ขอบคุณนะครับ <laughs> ที่ร่วมรับชม สวัสดีครับ